ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งครับมื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งนี่แหละครับแมคโครโกเบโกร้อยสี่สิบนะครับไม่ป้ายแดงนะครับของทีมงานเฮานะครับ ตักดินใส่ดำนะครับ ร้อยสี่สิบรุ่นใหม่รุ่นสิบเอ็ดนะครับ ป้ายแดงนะครับนี่ เสียงก็นิ่มๆเลยนะครับนี่รถไม้นะครับเนี่ย เสียงนี่นิ่มมากนะครับ ไปนะครับได้เที่ยวหนึ่งแล้วนะครับ งามมากนะครับสวยงามมากนะครับรถใหม่นะครับอิหยังก็ดีนะครับของใหม่ งามคักนะครับ ตักดินเร็วจัดนะครับโกเบโก เอช เค ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดนะครับ งามอีหลีนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับ ช่องเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับช่องน้องใหม่นะครับ กำลังหัดเฮ็ดหัดทำ YouTube นะครับเว้าบ่ทันได้เก่งนะครับก็ฝากไว้ในเด้อครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้นำในเด้อครับช่องเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับ